ชั่วโมงกว่าแล้วตั้งแต่เดินมาจากบ้านเด็กกำพร้า ในที่สุดก็มาถึง รอยข่วนมอนสเตอร์สินะ หวังว่าที่นี่คงปลอดภัยนะ ผจญภัยต่อสู้กับมอนสเตอร์ทุกวัน และพวกหนุ่มสาวก็พากันมาฝึกที่นี่ คงแปลกๆแน่ถ้ามีเด็กมาเดินอยู่แต่คนเดียวแถวๆนี้ เพราะงั้นฉันไปหาที่ที่ไม่มีคนอยู่ดีกว่า ก่อนอื่นเลือกต้นไม้แล้วทำสัญลักษณ์ไว้ เอาละ ได้เวลาออกสำรวจสักที ตรงนี้มีสมุนไพรรักษาด้วย ตอนนี้ก็เก็บไว้ใน item box ก่อน ไม้ตายเหรอนั่น เอามาเป็นฟืนได้ดีเลย ป่ามังกรนี่ อย่างที่คิดเลยนะ เก็บเกี่ยวได้ดีจริงๆ 1 ชั่วโมงผ่านไป ตอนนี้ฟืนกับสมุนไพรก็มีขนาดนี้แล้ว นี่ก็บ่ายแล้ว หาอะไรกินดีกว่า หวังว่าจะเจอผลไม้กับถั่วนะ งั้นก็เปิดเวทตรวจสอบระหว่างเดินไปละกัน ขอให้โชคดีทีเถอะ ฉันจะเดินดูอีกหน่อยก่อนจะกลับไปที่ต้นไม้ที่ทำสัญลักษณ์เอาไว้ ฉันทำสัญลักษณ์อันใหม่แล้วก็ขยายเขตการค้นหาระหว่างที่เดินไปด้วย ผลไม้นี่สีชมพูแต่ดูเหมือนแอปเปิลเลย อร่อย เยอะเลย ได้มาตั้งเยอะแน่ แต่ไม่อยากจะเอาไปหมดเลยแฮะ ฉันไม่อยากทำให้ทรัพยากรมันดูลดลง มันฝรั่งนี่ และสตนอร่อย ป่านนี้แล้วเหรอเนี่ย ถ้ายังอยู่มีหวังอันตรายแน่ ต้องรีบกลับแล้ว มาถึงสักที ชู โอนี่เหนียว ชู โอนี่เหนียว อยู่ไหนกันคะ แย่แน่แบบนี้ นี่มันค่ำแล้วนะ เรากังวลมากเลย ชู เราตามหารอบๆ แต่ก็ไม่เจอเธออยู่ที่ไหนเลย วันนี้จัง ไอ้บ้า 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 เจ้าโง่ โธ่ลูกแมว ขอโทษครับ เธอไปอยู่ไหนมาเนี่ย ป่ามังกรครับ ทำไมไปที่อันตรายแบบนั้นล่ะ เพราะผมหิวอ่ะ เพราะว่าผมหิว โกหกไปแบบนั้นแหละ ขอโทษนะ ผม คุณผอ.ครับ ผมมีบางสิ่งที่ต้องบอกคุณ คือว่าผมมีบางอย่างจะให้ อร่อยจัง นี่อะไรเนี่ย ขอบคุณนะ ชู เป็นพี่ชายที่น่าชื่นชมจริงๆ จากนั้นจนเข้านอน น้องสาวฉันก็ไม่ยอมออกห่างจากฉันเลย โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับในตอนนี้ครับผมอาจจะสั้นไปหน่อยนะ ดูดิ <laughs> ดูน้องมันดิ ดูน้องพระเอก เกาะไม่ปล่อยเลย <laughs> ลูกแมว <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับในตอนหน้า สวัสดีครับ